สวัสดีค่ะ วันนี้มา แนะนำการถักกระเป๋าทรง ใบตำลึงนะคะ พอดีคิดแบบขึ้นมานะคะ เห็นใบตำลึง รอบรั้วข้างบ้านเนี่ยค่ะ เลยว่าถ้าเรามาถักเป็นกระเป๋า จะออกมาเป็นรูปแบบไหน นะคะอันนี้ก็เลยขึ้นรูป เมื่อวานนี้ค่ะ ข้างหนึ่งนะคะ ก็พอใช้ได้อยู่นะคะ พอเป็นตำลึงบานสวยๆ พลิ้วๆหน่อยค่ะ เมื่อเราถักเสร็จเราจะเอามาประกบกันนะคะเป็นรูปกระเป๋าตั้งแต่ตรงนี้ แล้วก็ไล่มาด้านนี้ ก็จะจุของได้เยอะอยู่ แล้วก็เป็น กระเป๋าใบขนาดใหญ่ ใส่ไปทำงานนะคะใส่สิ่งของไปทำงานถือหรูๆสวยๆได้เลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีไหมพรม คอตตอนนม5พายค่ะ แล้วก็ห่วงพลาสติกนี่ค่ะห่วงกลม เข็ม crochet เบอร์ 7/0 กรรไกร นะคะอุปกรณ์ที่ต้องใช้ตลอด มือใหม่ก็ฝึกถักได้ค่ะ ลายไม่ยากค่ะมีเป็น คอทอเป็นโซ่ นะคะแล้วก็ พอหนึ่งคอ ครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอ ที่ใช้อยู่เป็นพื้นฐาน4อย่างนี้ค่ะถัก4อย่างนี้ได้เราก็จะขึ้นรูปได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหมวกผ้าพันคอ หรือเสื้อกระโปรงได้หมดค่ะ เพราะเป็นพื้นฐานในการขึ้นรูปเฉยๆอันนี้ดิฉันขึ้นมาแล้ว นะคะขึ้นมาแล้วนิดหน่อย ก็เป็นการถักคอทอ ค่ะเริ่มต้นถักคอทอธรรมดา ถักให้รอบวงค่ะ ถักคอทอไปแบบนี้ ถักให้รอบเลยนะคะ ค่ะสุดแล้วนะคะ เมื่อสุดแล้วเราก็มาจบที่ จุดเริ่มต้นค่ะ เลื่อนห่วงค่ะถักแบบเลื่อนห่วงก็จะเท่ากัน ค่ะจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ค่ะ แถวต่อไป โซ่หนึ่งค่ะ แล้วเราจะคอทอไปอีก44หลักนะคะ ค่ะคอทอไปเรื่อยๆ44หลักค่ะ คอทอคือการ แทงหัวเข็มลงดึงขึ้นควักเข็มขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะทำไปเรื่อยๆนะคะ44หลัก ค่ะเมื่อถักได้44หลักแล้วแถวต่อไปเป็นโซ่หนึ่ง หันกลับมาถักไป ให้ได้10หลักนะคะ ค่ะให้ได้10หลัก พอ11เราจะ ขึ้นเป็น3ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ คอทอเหมือนเดิมค่ะ3ครั้งในหลักเดียวกัน ค่ะทำแบบนี้ไป เรื่อยๆนะคะ ทำ10ครั้ง คอทอ10ครั้ง แล้วก็ พอหลักที่11เราจะ ทำซ้ำลงใน ช่องเดิมคอทอ3ครั้งค่ะ เพื่อเป็นฐานของลายที่เราจะเพิ่มให้เขากว้างออกค่ะ นี่นะคะ1 2 3นี่เรานับไป2 4 6 7ค่ะพอถึงหลักที่11เราก็ทำคอทอ3ครั้งลงในหลักเดียวกัน เป็นการเพิ่มห่วงให้กับ ตัวกระเป๋านี่นะคะ ทำไปจนจบแถวค่ะ จบแถวจะได้แบบนี้ค่ะ ขึ้นแถวต่อไปเป็นโซ่หนึ่ง ค่ะลงตาม ทางลายต่อเลยค่ะเนี่ยเราก็ คอทอตามไปเรื่อยๆจนไปถึงช่วงเพิ่ม จะสังเกตตรงช่วงเพิ่มนะคะ ดิฉันถัก คอทอมาจนถึงช่วงเพิ่ม3อันนี้ค่ะที่เราเพิ่ม ตอนนี้เราจะทำครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอลงระหว่างช่องนี้กับช่องนี้ นะคะ ช่องนี้กับช่องนี้นะคะ ครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอคือพันหัวเข็ม เอาลง ดึงขึ้น ขมวดเข็ม แล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอนะคะ เก็บได้หมด ทำสองครั้งค่ะ ทำสองครั้งในหลักเดียวกัน โซ่หนึ่ง ต่อไปก็หลักนี้นะคะ หลักที่ต่อ กันมา ทำครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอเหมือนเดิม สองครั้งในหลักเดียวกัน ค่ะ แล้วเราก็คอทอ ลงหลักถัดไป จนไปถึงช่วงเพิ่มลายอีกครั้งหนึ่ง ก็จะทำเหมือนกันเนี่ยค่ะ ถ้าช่วงนี้เราไม่ต้องนับแล้วว่าเราคอทอกี่ครั้ง เราทำตามลายไปเนี่ยค่ะ ตามที่ แถวที่แล้วทำไปได้กี่อัน แถวนี้ มีช่วงไหนที่เราจะถักคอทอได้เราก็ถัก ไปจนสุดช่วง นะคะเนี่ยดิฉันก็ถักมาจน ไล่ช่วงมาจนถึงช่วงที่เราจะเพิ่มลาย เห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้3ช่วงที่เราจะเพิ่มลายนี้เราก็ ครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอลงสองครั้ง ในหลักเดียวกัน จากนั้นครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอ ลงสองครั้งในหลักเดียวกัน โซ่หนึ่ง ครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอลงนี่ค่ะหลักถัดไปเนี่ย ก็ทำสองครั้ง ทำสองครั้งในหลักเดียวกัน แล้วก็คอทอต่อไปค่ะจนถึง ช่วงลายถัดมาทำแบบนี้จนจบแถวนะคะ พอทำสุดแถวแถวต่อไป เราก็โซ่หนึ่งแล้วก็หันกลับมา ถักตามมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึง ช่วงเพิ่มลาย เราก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ คอทอข้างล่างเนี้ยมันจะเพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ จาก10มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามความ กว้างของ ตัวกระเป๋าแล้วนะคะตอนนี้เพราะเราจะเพิ่มคอทอตาม หลักต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาในแต่ละแถวเนี่ยค่ะ นะคะคอทอก็จะเพิ่ม นะคะ ช่วงคอทอพอเราเพิ่มลายตรงกลางเนี่ย เขาก็จะเพิ่มขึ้นมา เราก็ ทำตาม ตัวที่เพิ่มขึ้นไปจนสุด นะคะ พอสุดแล้วเนี่ยค่ะจนถึงช่องว่างเนี่ย เราก็เพิ่มลายเป็นครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอเหมือนเดิมค่ะ ทำสองครั้ง ค่ะแล้วก็โซ่หนึ่ง ครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอสองครั้ง แล้วทางนี้ก็จะมีตัวที่เพิ่มลายมาแล้ว เราก็คอทอลงไปเลยค่ะ เราจะลงเฉพาะเส้นบนนะคะสังเกตไหมคะที่ดิฉันลงมาเนี่ย ดิฉันจะเอาเฉพาะเส้นบนของ คอทอ ของแต่ละแถวเนี่ยค่ะ จะทำให้เห็นขีดสี ออกแนวเป็นขีดที่ทำให้เราเห็นการแยกแถวอย่างชัดเจน ถ้าเราปักไปทั้งสองอันอย่างเงี้ยเราจะไม่เห็นขีดอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเราเอาเฉพาะ ตรงกลางเส้นบนอย่างเงี้ย เราจะเห็นเป็นแต่ละช่อง จะถักแบบนี้ถักเพิ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนถึงแถวที่5เนี่ยค่ะนับตรงนี้นับจากตรงนี้เป็น1 1 2นะคะนับไปจนถึง5พอจบ5แถวแล้วเราก็จะ ถักอีก ลายหนึ่งค่ะ ถักอีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบนั้นก็จะเป็น จากคอทอเราจะเป็นครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอแล้วตรงกลางก็จะกลายเป็น พอหนึ่งคอเดี๋ยวค่อยดูตอนต่อไปนะคะคือตอนนี้เราถักไปให้ได้5แถว ในรูปแบบเดิมก่อน พอเราถักมาได้5แถว นะคะ แถวต่อไปเราจะเริ่มถักเป็น โซ่2ค่ะ โซ่สองแล้วทำครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอนะคะโซ่สอง ครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอ ลงตามหลักต่างๆเหมือนกับตอนที่เป็นคอทอเลยค่ะ แต่เราจะเปลี่ยนแค่จากคอทอมาเป็น ครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอ เพราะขนาดเขาจะเพิ่มขึ้นกว้างขึ้น นะคะขนาดเขาจะกว้างขึ้นเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของตรงนี้ เพื่อให้ ลายเส้นสวยงามเลยค่ะ ก็ต้องเพิ่มขนาดให้เห็น นะคะให้เห็นชัดเจนว่า จากคอทอมาเป็นครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอขนาดก็จะเพิ่มอีกหน่อย แล้วถ้าเพิ่มเป็นพอหนึ่งคอเขาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอนะคะ ขนาดเขาจะปรับระดับขึ้นกัน เป็นช่วงๆอะค่ะ ต่างกันประมาณ 1-2 มิลของแต่ละ รูปแบบการถัก จะเห็นชัดเลยนะคะว่า คอทอกับครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอเขาจะกว้างต่างกันประมาณ1 มิล นะคะ เราก็จะถักอย่างเงี้ยไปค่ะ จนสุด ที่จะ เพิ่มลายตรงกลางนี้นะคะ พอถึงเพิ่มลายตรงกลางนี้เราจะทำเป็นพอหนึ่งคอ ค่ะพอหนึ่งคอก็ทำแบบนี้ค่ะ ทำเหมือนครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอแต่เรา เอาลงก็เอาขึ้นมาก่อนสองเงี้ยนะคะ ทีละสองเส้นไม่ใช่ดึงหมดเลยอย่างเงี้ย นี่สองเส้นพักไว้มาอีกสองเส้น ก็จะเป็นพอหนึ่งคอดูนะคะเขาจะกว้างกว่ากัน อันนี้คอทออันนี้ครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคออันนี้พอหนึ่งคอ ความกว้างเราจะเห็นชัดเจนเลยเขาจะกว้างกันประมาณ1 มิล อยู่ที่ว่าเราจะใช้งานแบบไหนนะคะเราก็ลองฝึกถักดูสำหรับคนที่มือใหม่อยู่ นี่ก็ทำเหมือนเดิมค่ะโซ่หนึ่งเราก็ ช่วงเพิ่มนี้เราก็ทำเป็นพอหนึ่งคอ นะคะต่อไปนี้ก็จะทำแบบนี้ไป จน3แถว นะคะทำจนครบ พอหลังจากเจอช่วงนี้แล้ว หลักถัดไปก็จะเป็น ครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งข้อ ครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอไปจนถึงช่วงเพิ่มลายแหลมๆเนี่ยค่ะ เป็นลายใบไม้ใบ ตำลึงนะคะ ซึ่งเขาจะเป็นห้าแฉก ขนาดเขาเลยจะ ไม่เท่ากัน เราจะเพิ่มความอ่อนหวานให้กับชิ้นงาน ถ้าถักเท่ากันไปเป็นทรงตรงๆ มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ใบนี้ คิดแบบมาเองค่ะ พอดูใบตำลึงแล้วก็ว่า เราก็น่าจะ ขึ้นแบบให้เขาเป็นชิ้นงานได้ นะคะ การถัก crochet ก็เป็นจินตนาการค่ะ อยากถักอะไรเราก็คิดไว้ใน ระบบสมองของเราเนี่ยค่ะ เราจะประมวลออกมาได้จากคนที่เคยถักเป็นอยู่แล้ว นะคะ ก็จะคิดสร้างแบบชิ้นงานใหม่ๆได้ มาเรื่อยๆ เมื่อเราถักมาครบ3แถวนะคะ เราจะถักกลับมาเพื่อจะมาเริ่มต้น ณ จุดนี้ค่ะ ถักกลับมาด้วยกัน เราจะมาเริ่มต้นที่จุดนี้นะคะ พอเราจบแถวที่3เราจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เท่ากับเป็นทาง ปากกระเป๋า ซึ่ง เราจะไปเพิ่มตรงที่กลางกระเป๋าแล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ เราก็ถักคอทอกลับมาค่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็ คอทอกลับมานะคะ เพราะต่อไปนี้เราจะทำกลางกระเป๋าช่วงปากกระเป๋าเราพอแล้วค่ะ ความกว้างของปากกระเป๋า ความกว้างของปากกระเป๋าได้ประมาณนี้ ซึ่งเป็นที่พอใจแล้วนะคะ เราก็ ถักกลับมาค่ะ ฝนตกด้วยนะคะ ตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงฝนหน่อย ช่วงเดือนนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ตลอดอาทิตย์มา นนทบุรีตกทั้งกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ อากาศเย็นสบายดีนะคะ ฝนตก ค่ะพอเราถักมาถึงช่วงมุมนี้ค่ะ เราจะ เริ่มถักเฉพาะ มุมนี้ นะคะจากมุมนี้ ถักตามรูปแบบเดิมค่ะ มาจนถึงมุมนี้เราจะไม่ขึ้นมาแถวข้างบน นะคะ คือเราจะถักแค่ช่วงกลางกระเป๋าลงไป จากมุมนี้ถึงมุมนี้โดยถักเหมือนเดิมคือพอหนึ่งคอ พอมาตรงกลางนี้ก็จะเป็นตรงนี้เป็นครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอ พอตรงกลางจะเป็นพอหนึ่งคอแล้วสองครั้งโซ่หนึ่งครั้งพอหนึ่งคอสองครั้ง ข้างนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอมาถึงนี่ แล้วก็โซ่สองวนกลับ ทำไปอีกทั้งหมด7แถว ก็จะเท่ากันสองข้างเราถึงค่อยมาประกบ เป็น กระเป๋ารูป กระเป๋ารูป ใบตำลึงนะคะ นี่ค่ะเราเริ่มจากตรงนี้ด้วยโซ่สอง เพื่อที่จะทำแถวต่อไป ทำแบบนี้ไปจน7แถวเลยนะคะ โซ่สองค่ะโซ่สองแล้วก็พอหนึ่งคอ ครึ่งหนึ่งของพอหนึ่งคอไปจนถึงตรงกลาง อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ค่ะ ถักไปทั้งหมด7แถวนะคะ ค่ะเมื่อถักเสร็จแล้วจะได้รูปแบบนี้ค่ะเป็นใบตำลึง ค่ะแล้วอยู่ที่เราจัด ตอน จะเสร็จนะคะเราจับ2ชิ้นมาประกบกันนะคะแล้วก็คอทอ ไปรอบเลยค่ะ นะคะคอทอตามไปรอบเลย นะคะ ก็จะได้มาส่งประมาณนี้ เหมาะสำหรับใส่ สิ่งของที่เบนๆนะคะเป็นความยาวและเบนๆที่จะได้อยู่ ใส่เครื่องสำอางใส่สิ่งของที่เบนๆนะคะ ก็ จะใส่ของได้ไม่มากเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นกระเป๋าที่ถือใส่ เล่นเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเราเย็บเข้าตรงนี้นะคะ เย็บ ช่วงนี้ของทั้งสองด้าน แล้วประกบตรงนี้อย่างเดียว จะทำให้ตรงนี้ใส่โทรศัพท์ได้ ตรงนี้ใส่เครื่องสำอางได้นะคะ แล้วเราใช้เข็มมาเย็บทั้งสองด้านค่ะ ฝั่งนี้ทางหนึ่ง แล้วก็มาฝั่งนี้อีกทางหนึ่งนะคะ เย็บประกบ ตอนนี้เราจะใช้งานได้สองด้าน ไว้ใส่เครื่องสำอางค่ะ ถือก็จะเก๋ๆดีค่ะ นะคะ ก็ถือจะเป็นลายนะคะ จะสวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นลักษณะใบไม้ ค่ะ ก็เสร็จอีกใบหนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Handmade by พันธิลานะคะ ดิฉันมีกลุ่ม Crochet Love แล้วก็สินค้าที่ทำทั้งหมดนี้ก็นำไปขายที่ Lazada แล้วก็ Shopee เข้าไปอุดหนุนกันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ